ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครเอาใส่แจกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดรับชมอย่างมีวิจารณญาณ Enjoy ค่ะ
Seraphine ความสวย oh my god ดูท่า pose สิคือแบบมีม้านิลมังกรด้วยค่ะ มันลักชูมันแบบ สวยดูแพงอ่ะ เข้าใจปะ get feel ไหม นี่กรอบนะคะ สวยรวยทรัพย์มาก แล้วก็คือภาพ splash art ขยับได้อ่ะ มันแพงมันแบบ มันดูมีระดับอ่ะ เออ แต่คืออีกรอบก็คือพักก่อนนะ ก็ไม่ค่อยจะสวยแต่ก็ เออ โดยรวมแล้วก็ได้อยู่ ถ้าเปิดตัวนี่ ขี่ม้านิลมังกรไปเลยอีดอก คือเป็นสุดสาครไหม โอ้ยมันสวยอ่ะ คือแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาชมอ่ะ คือมันมันสวยมาก คือหลายคนบอกว่ามันไม่สวยใช่ไหม แต่คือโดยส่วนตัวฉันก็ว่าฉันก็ว่ามันยังสวยอยู่ดีอ่ะ อืม เอ๊ะ คุ้มไหมคะ คุ้มไหมคะ เจ็บขนาดนั้นคุ้มไหมเอ่ย คุ้มไหมเอ่ย ยังไง ยังไง แล้วดู skill หนึ่งอีดอกเป็นคลื่นแบบ คลื่นสวยอ่ะ เป็นคลื่นลักชูอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ไม่รู้อธิบายยังไง อธิบายไม่เก่ง แต่ว่ามันสวยนะคะ อืม อืม เออ เออ นี่ Dark Harvest Seraphine ออก Dark Harvest นะคะ แบบเลิศ ตายนะมึง อืม เมื่อกี้คือถ้าไม่โดน stun flash ไปอีกไหมน่าจะตายละ เดี๋ยวถ้าชียังไม่กลับนะ ฉันจะแฟดไป skill สาม แบบนี้ค่ะ จบค่ะ นี่ สวยมาก oh my god เดี๋ยวจะให้ดู skill หนึ่งยังไม่อวดเลย skill หนึ่งเป็นยังไง ปึ้ง นี่นะคะ เป็นดอกไม้เบ่งบาน ดอกไม้สีทองมาก ดูท่าวับดูท่าวับ นี่ มีม้าโผล่มานะคะ แล้วก็รับ Seraphine ไป บ๊ายบาย โอ้แล้วก็ขี่ม้าลงมา โอ้ยสวยอ่ะ มันเลิศอ่ะ มึงเป็นเหี้ยอะไรหรอ โอ้อันนี้ก็คือไม่ได้ อีไฮเมอร์ ไฮเมอร์ดิงเกอร์นี่ก็คืออะไร และดูโลดูโล ปึ้ง โลสวยมาก โลคือชอบตอนเบิ้ลมากกว่า แต่ว่า อีโลอ่ะ ฉันว่ามัน มันอันนี้ไปนิดนึง มันช้าไปหน่อยอ่ะ คือถ้าเล่นใน พี ซี อย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าอีโล Seraphine มันจะแบบปึ๊กเดียวอ่ะ ไม่ได้ slow อ่ะ อย่างอันเนี้ยกดอีกรอบหนึ่ง ปึ้งเนี่ย กว่าจะหายไปอ่ะ มันช้านิดนึงอ่ะ คือโดยส่วนตัวฉันไม่ค่อยชอบนะคะ มันดู มันดูอืดยืดแบบ ไม่ไม่ค่อย love เท่าไหร่ แต่มันก็อลังการดีแหละ แต่ฉันชอบ feel แบบ Ocean Song อย่างเงี้ย ก็คือแบบ ปึ้งทีเดียวจบไม่ต้องหลายรอบ ไม่ต้องยืดไม่ต้องอะไร ปึ้งเป็นสวยๆรอบเดียว แต่อันนี้ก็สวย โดยรวมก็สวย นี่ค่ะ จึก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 โอ้โอ้ทำไมกูเจ็บจังเลยอ่ะ
เลอไหมคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วกูไปแล้ว นี่ค่ะ อีกนายไปแล้วดาเลียสับปึ้งตายแน่นอนเป๊ะมาก โอ้ย มันแรงจังเลยอะ โอ้โหมันเป็นสายดันป้อมใช่ไหมเนี่ยเกลียดมันว่ะ ไม่มีอันติดาเลียสอยากตบก็ตบได้นะ โอ้ยกูจะตายแล้วเออ เอออยู่กับมันไม่ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวฉันต้องหาทำไปเลนอื่นดีกว่าได้รู้เลนละกลับบ้านดีกว่าเลนล่างเลนล่าง เจสเจอกับเอทอกว่ะอุ้ยเจส เธอ โอ้ย เสียใจว่ะอีดอก แต่ตอนนี้จะได้ฆ่าปะไม่น่าได้ฆ่าแล้ว ลองดูสักตั้ง อุ้ยแต่อีอีเนี่ยดันโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ยป้อมแตกอีดอก กูไม่ยอมให้ป้อมแตกกูไม่ยอมให้ ป้อมแตก
I am who I am.
อีบ้าโอ้ยเฮ้อ อีไฮเมอร์ดิงเกอร์มึงทำอย่างเดียวที่ทำเป็นก็คือดันบ้านใช่ไหม สิ่งเดียวที่มึงเลิศเนี่ยฮะแต่ก็ว่าไม่ได้มันเลิศจริงว่ะอีดอกมันไม่ออกไปไหนเลยมันตีบ้านกูอย่างเดียวเลย ไปดายัดโอ้ยแล้วปล่อยให้อีชีวาน่าได้มังกรอ่ะแล้วคือเราเสียอีตัวนี้ไม่ได้หวาดสิ ตัวเองก็มีหวาดไม่หวาดเลย คือมีหวาดไม่หวาดเก็บไว้ทำซากอะไรอีดาเลียสหวาด เออ เก็บไว้อยู่นั่น ไม่ต้องกลัวมารวมกัน มารวมกันเราอยู่ค่ะ รวมกันเราอยู่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สมัยโหลด อีนี่ก็ดันอยู่อย่างอุ้ยเดี๋ยวละเอาสู้กันหนอเพิ่งรู้ขอโทษอีดอกมาแล้ว อุ้ย เอาอีนี่ดีกว่า จบได้คิวค่ะ ฉันจะไปปกป้องเลนล่าฉันจะไปอยู่กับเจสอีเจสอีเจสเริ่มแรงแล้วตอนนี้ ตบมันเจส ยังไงดีอะ โอ้โห อะไรวะมันเวอร์ไปไหม ทำไมโอ้โหดูดเลือดอะไรอ่ะอีดอกมันมันใช่หรอไม่ได้แล้วกูต้องออกเมโลแล้วคืออะไร มึงบ้าหรือไงเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อ่ะอีดอก มันบ้าไปแล้วเธอเห็นไหมมัน skill หนึ่งแล้วมันเลือดเด้งมาเต็มหลอดคืออะไรอ่ะ คือโอ้โห แต่อีดาเลียปล่อยลีฟเลยตรงเนี้ย มึงไม่ได้กดวางใช่ไหมมึงปล่อยให้มันหมดเวลาใช่ไหมดาเลียดาเลียเล่นเป็นไหมเอางี้ก่อนอันดับแรกถ้าปล่อยอย่างเงี้ยลีฟมันจะได้ชนบ้านไหม ดาเลียไปไหนมาช่วยหน่อยเซ อีป่าไม่เอามังกรอีกแล้วอีเหี้ย สมัยรัดเออได้แล้วใช่ไหม กูอันติเลย นี่โอ้ยสวยมาก โอ้ยสวยไปไหม อีชีวนะมึงอะไรมึงมาลุมอะไรกู เอาได้นะ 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 บอกเลย เอาได้นะ กูมีอันนี้ แต่อีเหี้ยนั่นดันแบบ อีคิมเมอร์ดิงเกอร์มึงก็ โอ้โห ดันบ้านอย่างที่กูบอกจริงๆ มึง โอ้โห มาเพื่อดันเลย หน้าที่มึง หน้าที่มึงคือนี่แปดไปเลยดี โอ้ยก็คือแบบแม่ ตอนนี้แบบลำบากมากเลยอ่ะ จะชนะไหม ตอนเนี้ย เงินค่อนข้างตามนะ แต่เงินตามมันไม่เท่าไหร่ แต่คอมทีมไม่โอเคเลยอีดอกตอนเนี้ย ไม่ไม่ค่อยได้เลย คนเล่นรอดน้อยมาก การเรียนก็ดูอองอองมึนๆ อีฝั่งตรงข้ามตัวดูดเลือดไปแล้วสี่คน ขอร้อง อีดาเลียกลับบ้านรอมันมา เออ หล่อนเข้าไปแบบนั้นก็คือ เข้าไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ถอยเถอะ โอ๊ย ไม่น่าชนะละอีดอกดูจากสภาพแล้ว ทีมกูดื้อความเจริญมาก ช่วยด้วย อีเหี้ย โอ้ย เอทอกมึงดูดเลือดเหี้ยอะไรนะ มึงบ้าไปแล้วปะ อะไรอ่ะ มาเลโลก็ไม่อยู่อ่ะอีดอก เฮ้ย อืม ตุ๊บไปเลย ยังไม่ทันได้ออกลิสแบนเลยอีดอก ไม่ทัน Review เลย แพ้อีกแล้ว อาน่าค่ะ ไม่ยอม ฉันแอบไม่ค่อยรู้สึกถึงความแตกต่างว่ะ หรืออาจจะมีความแตกต่างด้านออร่าไหมหรือยังไง เดี๋ยวลองดูพวก skill ดีกว่า เจอยูเนี้ยไม่อยากเจอมันเลยอ่ะ อืม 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 เอาไงคะ เอาไง อีคีตัวนี้มึงไม่ได้แน่นอนค่ะ <laughs> ฉันต้องทำให้มันเจ็บกว่าฉัน เพื่อกดดัน นี่ เพื่อกดดัน แล้วก็ อืม นี่ เก็บดาฮาเวทความสวย ตายแน่อีดอก ตายแน่ <laughs> นี่ค่ะ สิ่งที่ฉันต้องทำคือกดดันหล่อนค่ะ แต่ฉันจะเก่งกับมันได้แค่ตอนนี้แหละ เพราะว่าเวลามันเวลห้าปุ๊บเนี่ย สู้ไม่ค่อยได้ละ อีพวกตัวใช้แทนนะ ประหลาดอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะแบบ ตุบเลนยังไงอะ มันก็ยังกลับมาเกิดได้เว้ย คือเป็นอย่างเมดพวกเราเนี่ย กว่าจะกลับมาเกิดได้ ถ้าโดนกดเลนแบบตายสองตายสามในเลนอะ กว่าจะเกิดเนี่ยคือยากมากนะ แต่อีพวกนี้คือแบบตายห้าในเลน ออกไปชนะได้คิวหนึ่งสองคิวกลับมาเกิดละ งง อุ้ย แอบดูนิด โอ้ยเลนบน น่าจะตูบอะเลนบนตูบอะอย่าไปช่วยนะ คือ เดี๋ยวเคลียร์เลนก่อน นี่เคลียร์ wave ปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลนบนละ รีบวิ่งด้วย ถ้าอย่างเงี้ยยังไงก็ได้คิวนะ พูดเลย
เคยแก มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ
รีบมา รีบมายาโอะ กูตายเนี่ย แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะ มันก็คงวิ่งให้เร็วกว่านี้ไม่ได้ละเดี๋ยว อ่ะ วิ ต้องได้คิวนะ สวยมาก เป๊ะมากเวอร์กลัวอิวเนสสุด ต้องรีบดักไม่ให้มันเกิด ถ้ามันเกิดในเลนออกไปก็คือตบ อันนี้คืออะไรอ่ะ หวาดเหรอ เห็ดอีดอก ไม่ใช่หวาด ไม่ใช่ ฉันนึกว่ามันมี skin หวาดนี้ กูก็ว่าอยู่ทำไมมันหน้าตาประหลาดประหลาดอ๋อไม่ใช่หวาดเห็ด ลืมไปว่ามีทีโม่อ่ะ มันเป็นป่าด้วยเหรอ อุ๊ยแต่สามคิวแล้วคืออะไรอ่ะ ทีโม่ป่าสามคิว เกิดขึ้นจริงเหรอ มีอยู่จริงเหรอ มาช่วยตีคีแกล้ง
Rift Herald is spawning soon. Heal up.
อ่ะ แล้วก็ มังกรเกิด มังกรเกิด อืม มานี่ ตบทีโม่ก่อน ตายเลิศ <laughs> โดนไฟเผากีไปเลย ทีโม่ไม่มีกีลืม โดนไฟเผาห่ำไปเลยค่ะ ตัวนี้อยู่ไหน รีบเอา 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 รีบเอาก่อนที่มันจะมานะคะ อีฝั่งของข้ามน่าจะไปเอาบารอนละ ดูจากตรง อุ้ย รีบไปดีกว่า จะสู้เหรอ กูตายอีกแล้ว อะไรเนี่ย ทำไมอีเพนติออนมันแรงจัง คืออะไรคะ และฉันไม่ได้คิวด้วย เที่ยอยู่นะ คือเมื่อกี้อุตส่าห์สกิลผมมั่นใจว่ามันต้องตายแน่นอน สรุปกูตายก่อน ยาโอ โดนลาดนะ ไม่มีสมัยนะ เธออย่าไปหาตีช่วยมันสิ ได้เป้าหมายใหม่แล้วตบอีเพนติออน ฉันเกลียดอี skill block มันมากเลย damage กูทำไม่ได้เลย หล่อนอย่าไปทำอย่างนั้นอีดอก เดี๋ยวโดนลาดมึงคอยดูนะ ยาโอ รอเลยค่ะ โดนลาดร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ กูบอกแล้ว คือหล่อนจะไปตีให้มันทำไมอ่ะ คือมันเหมือนว่ามันเป็นแบบ ขี้ข้าอีเหี้ยนี่เลยนะ เป็นขี้ข้าอีทีโมแบบไปตีช่วยมันรอให้มันสมัยอะไรเงี้ย เออ ก็งงเหมือนกันยาโอะ ลืมไปแล้วเหรอคะว่าทีโมเป็นป่าหรือรับบทแบบโอ๊ยอยากเป็นคนดีช่วยตี อยากไปช่วยบนไปช่วยบนดีกว่ากำลังไปแป๊บนึง โอ้ย ตุยก่อนอ่ะ จบค่ะ สวยมาก เป็นตุ้งแช่อยู่นะเมื่อกี้ <laughs> ถ้าฉันไปฝั่งเราจะฉันกรี๊ดเลยนะคะ กลัวมากอยู่ดีก็มาแฟดใส่ ไม่มีหวาด ไม่มีหวาด มันเห็นกูเหรอ เห็นได้ไงว่าอีดอกมีหวาดหรอใช้แฟดไปละ หิวกูมากนะ ถ้ามึงตายกูจะสมน้ำหน้ามึงนะคะ อีเพนดิออน มาแฟดใส่คนอื่นเนี่ย อ๋อ แต่กูไปแฟดใส่มันก่อนเนาะ เข้าใจได้อยู่ โอเค เอาให้ได้นะ ฉันเป็นกำลังใจให้ ฉันมั่นใจว่าเธอต้องทำได้แน่นอน ฉันมั่นใจเป็นอย่างสูงเลย มั่นใจมากๆ ฉันมั่นใจมากๆ ถูกต้อง ไม่ตายด้วยชมตัวเอง ความสวยมาก ความสวยมาก กลับบ้านก่อน มาแล้ว โอ้ my god ซับอือจิ้มไปเลย โอ้ย เพนดิออน โอ้ยไม่ถึงอ่ะ อ้าวเพนดิออนตาย <laughs> ตายได้ไง งงอยู่นะ เอ๊ะ <laughs> มึงมาหวาอะไรในพุ่ม อีเมลิออนก็อยู่ในพุ่ม อีทีโมก็อยู่ในพุ่ม คืออะไร นี่ฉันกำลังจะออกลิสเบนแล้ว แกเราดูความปังนะ มาดูกันว่าจะปังหรือพังอีดอก โอ้ยตอนนี้เสี่ยวรู้มาก ตอนนี้เสี่ยวมาก จะชนะไหมเนี่ย อย่าแพ้เลยนะขอร้องแหละ ทำมาดีมากอะตอนเนี้ย ทำมาดีสุดๆแล้วอะอุ้ย อุ้ยทำไมแรงจัง เออ แรงมากแต่ตุย อ๋อ มอร์กาน่าออกแบนเนอร์พันซีหรอ มันคุ้มใช่ไหม ฉันไม่เคยออกว่ะ อุ้ยฉันว่ามันไม่ค่อยสวยนะคะ ดูจากสภาพแล้วสวยไหม มันไม่ค่อยสวยนะ ไปไปยกมันทำไม โอ้ยแบตอีกเฮียโอ้ย เออแบตอีกแล้ว แบตอีกแล้วค่ะ โอ้ยอีดอกสภาพตอนนี้คือ ไปนำเสียงกูสิ มึงไปทำอะไรอะ โอ้ยไปตีคลิป แทนที่จะมาเคลียร์บ้าน อีดอกมันนำเสียงกูอันติก็จบแล้วเมื่อกี้ เริ่มมีแววละ อีไฟเมื่อกี้ไม่น่าเข้าไปทำเหี้ยอะไรตรงนั้นเลย <coughs> จบค่ะ อันติยัดหน้าไปเลย ตายไปเลย Seraphine ต้องแบกเกมนี้ใช่ไหม ขอถามหน่อย ฉันเป็นแค่เมจตัวบางๆเนี่ย จะแบกอะไรพวกเธอได้ค่ะ ดันบ้านอีดอก เอาให้มันได้สักป้อมมาให้มันมีเงินใช้หน่อย อืม ตุยแน่ ตอบค่ะ Infinity Earth ปิดคิวให้ กูไปแล้ว โอ้ย มันออกอันนี้หรอหยอกมันออก อืม Infinity Earth มา ลิดแบน กูได้แล้วมึงเจอ มึงเจอเลยค่ะ Seraphine แอสซัสซิน อีนี่ก็ไม่ดูเลย ระวังโดนทีโม่ฆ่านี่ไง กูบอกแล้ว แต่ไม่ตายเนาะ อันนี้ก็ไม่ลึก ลึกอยู่อย่าง ถ้าตายจะขำนะ เออ ยังไงยังไง เออ แฟดไปเลย โอเค ยังไง เออ เออ เอายัง เออ ยังไง เออ แต่โอ้แต่ shutdown แต่ก็คุ้มเสียอยู่ ปัญหานะคือป่าฝั่งตรงข้าม อีอีเนี่ยทำเรื่องกับพี่เยอะเลย อุ้ยนี่เห็นปะเธอเห็นลิดเบนทำ damage ปะ ไม่ตายอีดอก โอเค โอ้ยไม่ได้อ่ะ แพ้แน่แน่อีดอกแพ้แน่แน่เลย ตอนนี้ มีแววสวยมีแววปังมากฝั่งตรงข้าม แต่ฉันจะฉันจะไม่ negative ใส่ตัวเอง ฉันจะพยายามสู้ ฉันจะดิ้นรนสู้จนหยาดสุดท้าย อุ๊ยสวยมาก อืม อืม ให้ตายจบ ความสวย สวยมาก อืม อุ้ยสวยมากชนะเลยเป็นเนี่ย ว้ายชนะแล้วค่ะ Oh my god ชนะแล้วเย้ ยังไม่ทันโชว์ของอีอันนั้นเลยอ่ะ ยังไม่ชนโชว์ลิเบนเอยลิสเบนเลยว่ามันเลิศยังไง แต่จากที่ดูเนี่ยก็คือ พอ skill แล้วตีธรรมดามันก็แรงนะระเบิดตึบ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 เลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปลองเล่นดูก่อน ถ้าเล่นแล้วเลิศเนี่ยเดี๋ยวจะเอามา Review อีกรอบนึงนะคะสำหรับการ Review skin ดาราสาววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวชอบมากๆ แล้วก็คงจะเป็น skin ที่เล่นตลอดไปไม่เปลี่ยนเลยนะ ถูกใจสุดๆ แล้วก็ รอคลิปหน้า Review skin ลักซ์นะคะ skin วาเลนไทน์ใหม่เนาะ รอชมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
You are period up. Period up, period up, period up, period up.